แน่นอนนะคะว่าการล้างมือด้วยน้ำและสบู่เนี่ยก็เป็นวิธีที่ช่วยลดเชื้อไวรัส กรณีที่เราเอามือไปสัมผัสกับพื้นผิวที่มีไวรัสอยู่นะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเราก็สามารถเลือกล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลได้ ทีนี้เวลาเราไปดูในท้องตลาดนะคะ เราอาจจะเห็นฉลากตามแอลกอฮอล์เนี่ยระบุว่ามี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างนะคะ ตรงนี้อยากจะให้รู้ไว้นะคะว่ามันคือเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์หรือความเข้มข้นของสารตั้งต้นหรือวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแอลกอฮอล์เจลนั่นเองล่ะค่ะ ดังนั้นถ้าเราจะเลือกแอลกอฮอล์เจลนะคะให้สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้ เราก็ควรจะเลือกที่มีความเข้มข้นอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ volume by volume นะคะ ซึ่งถ้ามันต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแน่นอนว่าประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อเนี่ยทำไม่ได้นะคะ หรือถ้ามากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แอลกอฮอล์มันจะระเหยเร็วนะคะ สุดท้ายมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อเนี่ยลดลงนะคะ ทีนี้บางคนนะคะไปซื้อตามท้องตลาดอาจจะเห็นว่าฉลากไม่ได้ระบุเลยนะคะว่ามีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เท่าไหร่ดังนั้นเราก็ควรจะเลือกจากแหล่งผลิตหรือว่าโรงงานหรือบริษัทที่เรามั่นใจได้นะคะ ว่าเขามีมาตรฐานจริงๆนะคะ ก็ทำให้เรามั่นใจว่ามันสามารถฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ตามที่กำหนดนะคะ ทีนี้นะคะเวลาล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะคะ เราก็ต้องมั่นใจนะคะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยสัมผัสกับทุกพื้นผิวของมือ ไม่ว่าจะเป็นหน้ามือนะคะ หลังมือ ง่ามนิ้วหรือว่าบริเวณปลายนิ้วทั้งหมดนะคะ โดยต้องระวังนะคะ อย่าให้ไปสัมผัสกับวัตถุไวไฟนะคะ อย่างเช่นเตาแก๊ส หรือว่าอย่าไปล้างมือใกล้กับบริเวณเตาแก๊ส เพราะว่าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นวัตถุที่ติดไฟได้ง่าย อาจจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บได้นั่นเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ คือการดูแลจากภายนอกนะคะ เราอย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองจากภายในด้วย ด้วยการเสริมสร้างภูมิร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแกร่งนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็การรับประทานสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะ โดยเน้นพวกผักผลไม้หรือว่าพืชตระกูลเบอร์รี่นะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีวิตามินแล้วก็เกลือแร่ที่ช่วยเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายเรานั่นเองนะคะ เราจะผ่านตรงนี้มันไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆค่ะ